ครับมาฮอดบ้านเซียนแล้วครับเนี่ยครับเยี่ยมพะวอยเนี่ยนะครับ
จักสิให้แบบใดยังสิถือ มันเข้าสุดกันเลยนี่เหมือน
ว่า
ชุดนั้นเขาชุดกันบ่เซียน
สุดกัน42
โอ้42เขาอยู่ว่าซั่นพี่น้องแต่ว่าไทเฮาหลุดไปหมดซั่นเซียนจักสิเฮ็ดวิธีใดว่าซั่น
สูตรจังไดมันเข้าอยู่42
ชุดกัน
มันบ่ได้
ชุดเตรียมบ่
มันบ่ได้วงกลม เจ้าก็ได้ มาทาย
เขา 42บ่เซียน
กันชุดบ่ได้ลงให้
เข้าตัวกันโอ้กินหยังน้อตาย หายใจบ่ออก ขอโทษด้วยพี่น้องหายใจบ่ออกก็ สำลัก
คือเขาว่าแล้วที่เอาอยู่บ่ชุดกัน
เอาชุดใดก็เอาตัว
แล้วแต่เซียน
อยู่กับเซียนนั่นแหละ
หน่อยๆในรถเขาก็เขาลุดก็ลุดไปรถตัว
แม่น
เนาะผมส่งให้ข้าเจ้าแล้วซุ่มน่ะซุ่มเพิ่นซื้อก็ได้
จังซั่นตัว
ชุดเต็มมันเรียกเล่นเอาเลย
ชุดลงไปแล้ว
เอาไปแล้วเด้อ ชุดนี้ล่ะเอาแต่นี่ล่ะเอาหน่อยนี่ รถ
เอาหน่อยๆแข็งๆ
มันเป็น ที่มันพิจารณาเอาตัวบ่ฮู้กันเนาะ
กินเขาอย่างแม่นี่ค่ะ
โอ้หายใจบ่ออกกินคน
เอาไว้มันเป็นเมียอยู่ จับให้ตัวนึงไปว่าตัวนึง
นะ มันไปอยู่ทางข้างอยู่นี่แหละ นี่
ตั้งหัวปักหัวความ พี่น้องเอ้ย
เซียนไม่นานกันมาหวัดดีพี่น้องก่อนเซียนหวัดดีครับเซียนลุน
ครับ นี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
เอา ตามกันต่อ
ตัวจี
ตามตัว
ชุดเตรียมเขาอยู่มันบ่เซียน
เอา ชุดคัดมา
เขาตัวบ่วงกลม เอาตัวกันแม่นบ่เซียน
แม่นตัวเอามาไอ้บ่เขา
จังว่าบอกพี่น้องว่า หาลังเทียเซียนเพิ่นวงกลมแล้วก็ตัวที่เพิ่นมัก ตัวบ่วงก็ซื้อ กัน
ลังเลสองตัวนี่นะนี่สิดึงมาเอาตัวใดดึงมาใส่นี่เลย
เอาตัดสินใจปลด
เอาตามมันนี่ละเนาะ
<laughs> ตามนั่นละ
ไปเลย81ไป82
วันพุธนี่8มามันบ่เซียน
สี่เดียวคิดว่า
8กับ 4 8กับ4จักตัวได้สีมา
เรียนยังสิกว่ากันอยู่นี่46นี่ก็บ่จัก46 45นี่ก็บ่จักเดี๋ยวนี้ เป็นยากๆอยู่มื้อนี้ก็ได้
อืม
8กับ4
48นะรุ่นอยู่ที่84
มันสิ844ซะบ่เซียน
โอ้ยอย่าว่าจังซั่นเถอะ
<laughs>
หลุดปวดอีกแล้วเนี่ย
เซียนย่านเป่าเด้อนี่ <laughs> เพราะว่าบ่จับจักเที่ย
เอาพี่น้องจังเบิ่งทีเดียวนะครับ
เอ้าว่า อันนี้ละ
เอาล่ะพอแล้วติ
คันเป่านี่ย่านเลยเป็นว่าเซียน
โอ้ยหลุดเป็นแถบแล้ว อันนี้เฮ็ดไว้ซื้อเจ้าของดอก กับส่งให้ซุ่ม เพิ่นอยากได้สุดแบบนี้
นี่บ่
ต้องมาจากนี้แหละตัวกันมัน
ตกกันนี่ตัวใดเซียน
6
96
9 6 6 8
6 6 1
6 1
ตกกัน
กันมัน กับ46นี่ตัวนึง46 46นี่ตัวนี้ แต่ว่าลืมให้ลงให้เพิ่นมันสิหลาย มันเข้าตัวจอเด้อมื้อนี้
เอาให้ได้เด้อติ
ก็ละ
เขียนแค่นี้ครับ
มันคือกันบ่ล่ะ คัดออกมาจากนี้มันก็คือกันกับใบนั้นอยู่ ใบนั้นไป
ข้ามโขง
เอา
ข้ามโขงเที่ยวลาวเซียนลุน
หลุดเติงหลุด
เอาไปเอาสูตรหนึ่งมาลงมันหันออกไปสูตรหนึ่งอีก
อืม
ตัดสินใจยากของทุกบันผู้เฮ็ดก็ได้
ถ้าช็อตลง มันหลุด
เอาวงระหว่าง82กับ68นี่ละเดี๋ยวนี้ ดึงมาสิดึงมาถือบ่ ตามมันนี่ละ เนี่ยเข้าสองมา บ่ได้
เป็นพะวงน้ำ82กับ8หยังก็
86
86
ระหว่างสองตัวนี้นะ96กับ46นี่แหละตัวนึง4 8 1ให้เพิ่นถือนะมันถือแต่ข่อยเลย
มื้อนี้ มี6มี12บ่เซียน
12ให้12คือเก่าน่ะชุดใหญ่นี่ก็16พุ่นน่ะ
แต่ว่าเซียนนี่ซื้อชุดใหญ่
ซื้อชุดใหญ่ซื้อชุดใหญ่ตลอด
เพิ่มมาอีก4คู่พุ่นล่ะติ
นั่นบ่ได้แล้วเทียมันก็จ่อบ่เข้านะมาจุดร่องที่นั่นเทีย กันทุนไว้แล้ววะ ว่า เข้าก็เข้าหลุดก็หลุดบ่หลุดก็เอาไหมวันศุกร์
เท่านั้น
ได้มาชุดใหญ่ชุดเต็มก็ซื้อเอาส่งให้แล้วล่ะในกลุ่ม
เจ้ารูปอันนั้นที่เจ้าทายเมื่อคืนนี่ทิ่มหมดที่ไปทายทุ่งนาน่ะ มันหลุด
มันใจร้ายมันได้เซียน
70 80นี่แหละมันเรียกมันเป็นเฮ็ดยากๆอยู่ เองได้บุ ต้องห่วงมันสิเบิ่นนี่ <laughs> เดี๋ยวนี้ วงอยู่เลย
บ่นเบิ่นมันสิเบิ่นมาซีซีแม่นบ่เซียน
4 4 5 5 6 6นี่แหละ
เอา
ครับเรียกเดือนมันสิกวาดกันนี่เท่านั้นแหละ
เอามาจั่งซี้ เออ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ มีข้ามโค้งเที่ยวลาวเซียนรุ่น ตัวมักตัวชอบของเซียนตัวใดเนาะ
4151กับ 85
4151 4151กับ85ครับ
ติดกันหั่นละ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์บ่เซียน
70
70 80
10 80นี่แหละมันนี่แหละเป็นเฮ็ดยังยากอยู่มื้อ
ครับ
เฮ็ดยากอีกแล้วบ่
ยากอีกแล้ว
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับ มื้อนี้ แนวทางตำลาวเซียนรุ่นมีเด่น4 5 6นะครับ จับคู่มี4 1 5 1
เน้นไป4กับ5นั่นแหละ
เน้นไป4กับหาและบ่เซียน
แม่น
ครับ49 59
6เนี่ยเป็นตัวกันไปซะ
ครับ
ติด6
84 85
6 8 6 1มื้อนี้ก็เป็นตัวกันไปซะ
อืม
6 9มัน
25 62มันมี1กับ2มันมาเซียนครับ
ตัวกบมันบ่
ตัวมาประกบ ตัวมาประกบ กับเก้า
เขาให้เฮาบ่เหมือน
ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
มันสิมาสูตรใดมันสิมาสูตรใดสิมา
แต่ว่าคันบ่เบิ่นบ่หามนี่ สิพอได้ค่าปลาทูอยู่บ่
ว่าได้ ปลาทูอยู่หั่นละ
ครับ
เบาๆเบิ่งกันก็ได้มื้อนี้
ครับถ้ามันสิมาเบิ่นมาหามมันสิมาตัวใดเซียน
จังซี่ก็เป็น มาเบิ่ง
คันเบิ่น
เพิ่นก็ ตัวเด่นมันนั่นแหละ4 4 5 5 6 6นั่นแหละ
เท่านี้
คันเบิ่นติ
แต่มันบ่กอดกัน4 5 5 6 4 6
ครับ
ซีซีไม่หลายกว่าเลยบ่
อืม แคปหน้าจอได้พี่น้องข้ามโขงเที่ยวลาวเซียนลุนนะครับ ชอบจัดขัดผ่าน
เบาๆก่อนก็ได้มื้อนี้
อืม
ทิศทางมันก่อนมันเป็นเฮ็ดยากๆอยู่
ครับ
อืม จับยากบ่เซียน
จับยากอยู่มัน สูตรเฮามันก็บ่ไหลบ่ลื่นเป็น
เซียน
อืม
คือกักๆจังไดบุคันมันมา
คือกะกัก
จังซั่นแล้ว
เป็นเงื้องะบ่เซียน
แม่นเป็นจังซั่นน่ะ เบาๆเบิ่งพอได้ค่ากับข้าว
อืม
ฮอดมื้อเอามันสิเอาดอกติ มันมั่นใจกัน
บอกพ่อได้พาเขาที่
แม่นพอได้ค่ากับข้าว
เห็นคักแล้วล่ะติเอาเบิ่งหน้าเซียน
เบา
โอ้ย
ๆข้ามโขงเที่ยวลาวนะครับมื้อนี้เซียนให้
เป็นยังไง
มีเด่นตัวใดครับเซียน
เดือน4เดือน5เดือน6นี่แหละ
ครับ
เดือนไป4กับ5นั่นละตัว 6
ตัวมักตัวชอบของเซียนตัวใดครับ
41 51
4151ถามเบิ้ลมันที่มาตัวใดก็เซียน
44 55 66นี่แหละคันบ่กอดกันคันมันกอดกันตัวเด่นมันกอดกันกับ45
ขามเบิ้ลทาทาม
65 64นี่แหละ
ครับ
จังซั่นมันเป็นเฮ็ดยากๆนะวะเรียกมา
เป็นเฮ็ดยาก
สูตรนี่
ๆสามตัวตัวมักตัวชอบของเซียนตัวใดครับ
จำ 581
581
กับ591นี่ในวงกลมให้3หางนี่
581 591 ครับ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์กว่าเซียน
70 80นี่แหละเนาะ
70 80นะครับขามโค้งเที่ยวลาวเซียนลุนมาแรกนี่นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ
พี่น้อง FC ตามนี้เด้อตัวเลขแนวทางของเซียนลุนนะครับ
เบาๆมื้อนี้
วันนี้เบาๆสันเซียนว่า
พอประมาณ
เอาพอประมาณตีเซียน
พอประมาณ
โอเค
พอได้ค่ากับข้าว แต่มันเข้าในสูตรใดเฮาก็รู้จักดอกมื้ออื่น วันศุกร์
เดี๋ยววันศุกร์ก็ฮู้ตีเซียน
วันศุกร์ก็รู้ อ๋อวันจันทร์เฮาหลุดไปได้เฮาจับสูตรบ่ถูก วันจันทร์มาสูตรกันพี่เนาะ
มื้อนี้วันพุธบ่มื้อนี้
มื้อนี้วันพุธเฮาเบิ่งมันอีกซะก่อนเฮาจึงเอา สูตรกันที่มันออกมื้อนั้นมาเรียน
ครับ
แต่ว่าชุดเต็มเขาโยนมาวันจันทร์เซียน
เขาอยู่เขาขาหนึ่ง
เข้าขาหนึ่ง
เขาที่สอง
เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปไว้ยาวไว้ดีได้หลายอย่าลืมนะ
เบิ่งตัวละ5 บาท 10 บาทก็ได้ค่ากับข้าว แต่ฟัง
5 บาท 10 บาทไปก่อนนะเส้นเนาะ
งาน บ่ทันได้นิ่งเด้ จากมันสิมาสูตรใดแต่ว่าสูตรมันเข้าอยู่ตลอดนั่นแหละแต่ว่าจักสิอยู่สูตรใดบัดนี้แล้วมันออกมา โอ้มันมาสูตรนี้มันว่า มันหลายสูตรเนาะจักเจ้าสิเอาสูตรใดให้ ไปสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งมันออกบัดนี้
แคปหน้าจอพี่น้องใต้คลิปนะครับ
มันก็อยู่สูตรเก่าจักเที่ยนะ สูตรก็ได้
แล่นอยู่ว่าซั่น
บ่อยู่สูตรเก่าจักเที่ยแต่มาอยู่สูตรเก่าเขาบ่สิถือ เลี้ยงงวดอยู่เด้
อืม
สองงวดสามงวดไปอยู่มันอยู่สูตรเก่าเขา
เซียน งบหน่อยทุนหน่อยตัวใดเซียนมื้อนี้ ตำลาว
41 41 51กับ85นั่นแหละ
4151กับ 85 สามตัวบ่มีบ่
เนี่ย สามตัวกับ581นั่นแหละ
581ตัวเดียวบ่เซียน
กลับเนี่ยกลับนำเด้อ1415เรื่องเจ็ดหลักร้อย
กลับด้วยมันบอเซียน
กลับด้วย49แล้วก็94นำจังซี่นะเพราะว่าเขาเอามาเป็นหลักร้อยเด้
อืม ตั้งตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้เห็นบ่ต้องกลับ
ต้องกลับ มาตามตำแหน่งเฮามันบ่อยู่ออกสลับหลักมันก็สิบ่ด่วนอยู่ว่าสามตัว
<laughs>
ออก คนละตำแหน่งกันนี่ที่มันบ่เข้าจักเที่ยสามตัวเลยนี่
อืม
บางเที่ยก็ไปเลียนออกอยู่ทางหน้าซะ บางเที่ยก็มาอยู่หลัก หมื่นหลักพันซะ
ลัดหาลางเที่ยลัดก็สิบ่อยู่บ่
โอ้ยเฮ็ดยากคือหยังนี่นั่นบ่อยู่นิ่งจักเที่ยนะแนวมันออกดูคือว่าหั่นน่ะ
อาทิตย์ละ3มื้อพุ่นติ
ออกดูคันเอาแต่สูตรเก่าแล้ว ลุบเขาก็ได้
เปลี่ยนใหม่ได้บ่เซียน
คนถือหลาย คนถือหลาย ผู้ใดก็สิจับทางถือหรือมันว่าล่ะคันเอาที่สูตรอยู่หม้องเก่าเลย
แม่น เอามันเป็นจั่งใดล่ะโทรศัพท์มื้อนี้คือ
ถ่ายบ่ได้เลยบ่ ข้าง ปิดซะก่อนปิดเครื่องซะก่อน
มันล็อก มันล็อกบ่ คือของผมเนี่ยเทียบกดกับบ่ไป
นี่ติดเครื่องมันอยู่จั่งซี้มันบ่แม่นเดะนี่
เอาท้ายคลิปก็ขอบคุณเซียนรุ่นหลายๆครับ
ครับพี่น้อง FC โชคดีครับผม
ครับ ครับ
แต่แนวทางกันซ้ำนี่แหละเอาตัวเน้นตัวเจาะไปหั่นละงบหน่อยก็ได้
ครับ
อืม
เบาๆไปก่อนมื้อนี้
ครับ พี่น้องก็สิเห็นเหมือนละพี่น้องเอาแคปท้ายคลิปพี่น้อง
ท้ายคลิป
เอาแคป เบิ่งโดนคัดก็บ่ได้เลขก็ได้ เอาแคปเอาเด้อพี่น้อง
ขอให้มันเขามันเดือนวันศุกร์เราก็ได้ลุยตัวแหละ
ครับ
อืม
มันสิมาสูตรใด
แคปได้แคปเลยนะครับ
มันเป็นสูตรผสมอยู่เดี๋ยวนี้เฮ็ดให้อยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
มันก็งงคือกันผู้เฮ็ดก็ได้
เฮ็ดหา
เป็นสูตรผสมติเซียน
<laughs> เฮ็ดหาปรับนำเด้
เอา
บ่นิ่งเนาะมันบ่อยู่ สูตรเก่าจักเที่ย
อืม
เอาตามนั้นนะครับพี่น้องตามนั้นเนาะเซียนรุ่นเนาะครับ
ครับผม
ขอบคุณและสวัสดีครับขอบ
เอาพี่น้องไปต่อที่หลวงพี่โต้งเด้ออย่าลืม
คุณครับเซียนรุ่นนะครับ มาตามกันต่อนะครับ เป็นแนวทางของเซียนรุ่นนะครับพี่น้องก็นั่งไปพิจารณา
ไปต่อ ทุก
เบิ่ง
เบิ่ง
อย่าง
อีกบ่เบิ่งท้ายคลิปบ่
นะครับ มากระจัดคัดกระพาน
เรียกเรียนเรียกส้นครับ
ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC นะครับตามต่อ
อาจารย์อื่นเพิ่นนำมันละ
เบิ่งอิหยังดู
ที่ หลวงพี่